อาหารพื้นบ้านมาแล้ว อืม อาหารพื้นบ้านให้น้องกระต่าย อาหารพื้นบ้านให้น้องกระต่ายมา เจ๊ออกมา เดี๋ยวก็ติดเงียบเอาเด้อ อาหารพื้นบ้านเด้อ กินทุกอย่างเลยค่ะเด้อ ไปเก็บผักเกษตรจะมา อาหารพื้นบ้าน นะกิน เลี้ยงแบบบ้านๆเลยเนาะค่ะเนาะ กินผักเกษตรก็กินเด้อนะ กินฟัก กินฟักบ่ ฟักบ่กิน กิน ฟักมันก็กินคือเก่า <coughs> มีผักเกษตรแล้วก็ผักใบยี่หร่า ใบยี่หร่า นี่ กิน กินเก่ง อาหารเสริมก็มีนะคะ อาหารเสริม <laughs> แกหลงเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ ไม่ต้องให้เรื่องเยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะนี่ ตอนแรกก็ให้กินหญ้าอบ เดี๋ยวนี้เขาเบื่อหญ้าอบแล้ว เอามาตอนไหนก็กินไม่หมดก็เลยไม่สั่งมานะคะ หญ้าอบก็ถุงละสองร้อย หญ้าอบถุงละสองร้อยอิ่มแล้ววิ่งเข้าถ้ำแล้วนะนะ ทำเป็น เพราะว่ากระต่ายชอบอยู่ในที่เป็นเหมือนเหมือนเหมือนถ้ำเนาะ ก็เลยเอาผ้ามาคลุมแล้วก็ เอาไอ้นี่ทำ รองไม่ให้โดนดินเนาะ กำลังพัฒนาการ <laughs> คือจะไม่ให้ เพราะว่าเขาตอนแรกเขาชอบเล่นดิน แล้วก็มันก็เปื้อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็โอเคจะไม่ให้ มีดินนะ ปูสนามหญ้าให้เรียบร้อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปกระต่ายน้องกระต่ายน่ารักนะคะ วันนี้เอาน้องกระต่ายน่ารักมาฝากนะคะ เพื่อนๆเนาะ คลิปน้องกระต่ายน่ารักมาฝากเพื่อนๆค่ะ น่ารักบ่น่ารัก โอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อยน้ำกระต่ายแล้วล่ะกะลงกระเด มาเก็บนะคะ มาทำความสะอาดตอนเช้า ทุกวัน ทำความสะอาดให้เพื่อนแล้วก็ ให้น้ำให้หยังก็จบเบิดมือเบิดน้ำมือเช้าเก็บเพียเดียว แล้วก็แค่รอให้อาหารอีกหนึ่งรอบ เลี่ยงไปเนาะค่ะเนาะ ทำไปเราชอบ เราชอบ เราชอบกระต่าย เราชอบกระต่ายนะคะเพื่อนๆดูความสวยงาม ดูความสวยงามของเขา ความน่ารักของเขาเนาะ คนโตไอ้พวกโตก็อยู่ข้างนอกเนาะ มีห้าตัวนะ มีห้าตัว หลุดออกไปไม่ได้เลยนะพวกเนี้ย หลุดออกไปไม่ได้เลย สามตัวนี้หลุดออกไปทีไรวิ่งไล่กันนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมเนาะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้แอดกาหลง พาเลาะด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปในต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ